ครับอ่าผู้ต้องหาน้องปิยพงษ์อินสวนนะครับ
ครับ
ให้การรับทราบผาไม้วายาบาจำนวนห้าสิบหกเม็ดนี่เป็นของเรา
รับทราบครับครับ
รับทราบภาพนะ
ครับ
อ่า ซึ่งได้ยามาจากไหนครับ
ได้มาจากดาบตำรวจสัตวิทย์กับ
อยู่อยู่ที่ไหนอ่ะ
จุดจุดจุดสืบสวนครับสพเฉลิมพระเกียรติ
อืมเอาซึ่งที่มาที่มาที่ไปเป็นเพื่อ
ดาบตำรวจสัตวิทย์ เอาไม้ จำนวน ครั้งละหนึ่งทุ่งครับ
หักละหนึ่งตุ้ง
ครับ
ซึ่งซึ่งตุ้งละกี่
ภายในเวลาสามถึงสี่วันครับ
สามถึงสี่วันนะ
ครับ
ซึ่ง อ่า เขาคิดเป็นราคาทุ่งละเท่าไหร่อ่ะ
ตุ้งละเบิ้งครับ
ทุ่งละหมื่นแค่นั้นนะคือเราต้องเสียตังค์ให้แกทุ่งละหมื่น
ครับ ครับ
ซึ่งมีแก๊สขายอย่างอื่นอีกไหม
ครับรายเดือนครับเดือนละสามหมื่น
หลายเดือนนี่หลายเดือนมาจากกำไรที่จากค่ายาเสพติด
ครับ
อืมซึ่งเราไปรู้จักแกได้เพื่อ
แกเข้าไปจับกุมในเดือนสิงหาปีที่แล้วครับ
จับกลุ่มเราอะนะเขาอาเล่ตอนนั้น
ครับ ขออาเทพครับ
เขาอาเซฟ ซึ่งมันเบื่อซึ่งแก
แต่แกจะไม่ดำเนินคดีถ้าว่าผมรับปากว่าค่ายาให้แกครับ
อืม ซึ่งค่ายมานานยังอะค่ายแกมานานยัง
ค่ายมาเรา เราห้าเดือนครับ
โอเคโอเคนะน้องนะให้การเป็นประโยชน์ ครับครับ